ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของหลังการอัปเดตวันพฤหัสหน้าทุกคนหรือว่าวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับก็มีนักเตะแบบไหนกันบ้างหรือว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับครบ หนึ่งแสน Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ไอ ดี ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเปสรับซื้อและขาย ไอ ดี ราคาถูกมีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกๆ สี่ วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับร้านขาย ไอ ดี อีสานบ้าเปสอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับก็มาเริ่มที่อย่างแรกเลยเลยกันนะครับเริ่มที่แพ็คของตำนานกันก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับแพ็คตำนานล่าสุดหรือว่าแพ็คของตำนานปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของตำนาน เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับมีมาทั้งหมด สาม คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยริวันโดและทุกคนซาวิโอลาและก็พาเทคไคเวิร์ดนะครับมีการเปิดฟรีด้วยหนึ่งครั้งเปิดฟรีได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับได้มีการยืนยันมาคร่าวๆเลยนะครับว่าจะเป็นคิวของ เอ ซี มิลานครับคนก็มีมาทั้งหมด สาม คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยฟิลิปโปอินซากินะคนริคาโดกากาและก็มาโกสคาฟูนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกเป็นมาโกสคาฟูนะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ และต่อมาเป็นริคาโดกาก้านะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับริคาโดกาก้าและปิดท้ายด้วยฟิลิปโปอินซากินะครับมาในส่วนของกองหน้าตัวเป้าเป็นการ์ด epic big time นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับฟิลิปโปอินซากิประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสามตำนานของ เอ ซี มิลานที่คาดว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาไปที่สองคือแพ็คของ Summer Transfer คนหรือว่าไฮไลท์ของ Summer Transfer Part ที่สองนะครับ สำหรับแพ็คนี้ทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นแพ็คของ part ที่สองแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่ได้มีการย้ายทีมอะไรประมาณนี้นะครับก็นำทัพโดยเดียบี้เมสันเมาส์เปาตอเรสทิมเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับและก็คาดว่า จริงๆนะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมี part ที่ สาม เข้ามาทุกคนแต่ว่าได้มีการประกาศมาคร่าวๆก็คือนี่เลยทุกคน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นการแจกฟรีไอเทม Change Deal ของ Player of the Week นะครับก็คาดว่าวันพฤหัสนี้นะครับจะเป็นคิวของ Player of the Week แทนนั่นเองนะครับก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยโรดี้ครับทุกคนจูดเบลลิงแฮมนะครับบุกโยซาก้าลิซานเดอร์อีซักครับทุกคนเบนเลโน่นะครับก็สำหรับนักเตะที่น่าสนใจก็คือในส่วนของจูดเบลลิงแฮมนะครับจากเรอัลมาดริดครับคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือ ว่ากันว่าน่าจะเป็นคิวของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการลงรายละเอียดแบบเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับ และต่อมาในส่วนของแพ็ควันจันทร์นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกทีในส่วนของวันจันทร์หน้าเลยนะครับสำหรับแพ็คของ Highlight Summer Tour in Japan นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีคิวของสโมสรไหนกันบ้างนะครับที่กลับมาให้เปิดในส่วนของวันจันทร์นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนนักเตะที่เหลือหรือว่าแพ็คที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของทีมชาติคนหรือว่าแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยเทมดาวนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆอีก สิบเก้า วันเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้ทุกคน ต่อมาเรามาดูส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของวันพฤหัสนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่ทัวร์อีเวนต์ของลาลิกาสเปนหรือว่าสเปนลีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับต่อมาอย่างที่ สอง คือ Challenge Event ของลาลิกาสเปนทุกคนก็มีการแจกฟรีไอเทม up skill หรือ skill training กันเหมือนเดิมนะครับปิดท้ายด้วย Challenge Event ของ Unlimited นะครับวันนี้ก็มีการแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ยืนยันแพ็คนักเตะแพ็คใหม่แล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีต่างๆในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.